เรามาดูความร้อน เหนือหลังคากันนะครับ จะร้อนเท่าไหร่ แป๊บนึง อุณหภูมิที่ เห็นไหม เห็นไหม เท่าไหร่วะ ประมาณ 40 กว่าองศาเนาะ 43 44 เหนือหลังคานะ ทีนี้เราเอาลงมา ลงมาวัดใต้หลังคา เห็นไหมครับว่าเท่าไหร่ ใต้หลังคา อยู่ที่ 37 36 ราวๆ นี้ อันนี้นะ จากแผลเปรี้ยงๆ นั้นนี่ผมจิ้มเข้าไปที่หลังคา เอาตัวเซ็นเซอร์แตะไปที่หลังคา ให้อยู่ที่ 37 ตั้งไว้ที่พื้นบ้าง ประมาณนี้ อุณหภูมิ 37 อันนี้เราอยู่ภายในบ้านอาคารประหยัดพลังงานนะครับ ที่ทำจากแผ่นผนังไอโซวอลหรือห้องเย็นนั่นเอง ทำให้ป้านะครับ เพราะว่าแกบ่นว่าปีที่แล้วมันร้อนจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นอุณหภูมิที่พออยู่ได้โดยที่ไม่ต้องติดแอร์นะ มีพัดลมตัวหนึ่งก็อยู่ได้แล้วนะครับ